จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่ง จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ห้า จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่งหลักที่สองหลักที่ห้าออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่งโดยเจ้าหน้าที่จะหมุนอุปกรณ์ออกรางวัลให้ลูกบอลหมายเลขคละกันเมื่อท่านประธานเห็นว่าคละกันดีแล้วจะกดออกสัญญาณเพื่อให้กรรมการออกรางวัลยกคันยกเปิดช่องให้ลูกบอลหมายเลขตกลงในที่รองรับด้านหน้าและเจ้าหน้าที่จะนำลูกบอลที่ได้มาเปิดตลับทึบแสงเพื่อแสดงหมายเลขต่อไปค่ะพร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่ง รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่ง เลขที่ออก หกแปดหนึ่ง หกแปดหนึ่งฟังอีกครั้งนะคะรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่งเลขที่ออกหกแปดหนึ่ง ต่อไปท่านประธานกรรมการจะเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่ว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักใด ออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สองครั้งสุดท้ายค่ะ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สาม จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่ง จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สี่ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่งหลักที่สามหลักที่สี่ออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สองครั้งสุดท้าย รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สองเลขที่ออก ศูนย์ศูนย์ศูนย์ ศูนย์ศูนย์ศูนย์ฟังอีกครั้งนะคะรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สองเลขที่ออกศูนย์ศูนย์ศูนย์ รางวัลเลขหน้าสามตัวออกไปครบแล้วสองครั้งนะคะต่อไปจะทำการออกรางวัลเลขท้ายสามตัวสองครั้งจำนวน สองพัน รางวัลเงินรางวัลรางวัลละ สี่พัน บาทค่ะ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สาม จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หก จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สองจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สองหลักที่สามหลักที่หกออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่งค่ะ รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่งเลขที่ออก เก้าเจ็ดหนึ่ง เก้าเจ็ดหนึ่งฟังอีกครั้งนะคะรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่งเลขที่ออกเก้าเจ็ดหนึ่ง รางวัลหลักใด ออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองครั้งสุดท้ายค่ะ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่ง จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ห้า จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สี่ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่งหลักที่สี่หลักที่ห้าออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองครั้งสุดท้าย รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สอง เลขที่ออก สามแปดหก สามแปดหกฟังอีกครั้งนะคะรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองเลขที่ออกสามแปดหก รางวัลเลขท้ายสามตัวออกไปครบแล้วสองครั้งนะคะต่อไปจะทำการออกรางวัลเลขท้ายสองตัวหนึ่งครั้งจำนวน หนึ่งหมื่น รางวัลซึ่งมีเงินรางวัลรางวัลละ สองพัน บาทค่ะ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่ง จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สองจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่งและหลักที่สองออกรางวัลเลขท้ายสองตัวผู้ที่ยืนประจำหลักหน่วยนะคะเป็นผู้แทนสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินผู้อำนวยการสำนักตรวจเงินแผ่นดินจังหวัดมหาสารคามนางปราณีช่วยเกิดและผู้ที่ยืนประจำหลักสิบนะคะเป็นผู้แทนกระทรวงการคลังคลังจังหวัดมหาสารคามนางสาวจารุพรตามกลางค่ะ พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้ายสองตัว รางวัลเลขท้ายสองตัว งวดวันที่หนึ่งมิถุนายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหก เลขที่ออก ศูนย์เก้า ศูนย์เก้าฟังอีกครั้งนะคะรางวัลเลขท้ายสองตัวงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกเลขที่ออกศูนย์เก้ารางวัลเลขหน้าสามตัวรางวัลเลขท้ายสามตัวและรางวัลเลขท้ายสองตัวออกไปครบแล้วต่อไปจะทำการออกรางวัลที่หนึ่งมีหนึ่งรางวัลเงินรางวัลรางวัลละหกล้านบาทรางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่งมีสองรางวัลเงินรางวัลรางวัลละหนึ่งแสนบาทค่ะ พร้อมแล้วจะออกรางวัลที่หนึ่ง เจ้าหน้าที่จะหมุนอุปกรณ์ออกรางวัลให้ลูกบอลหมายเลขคละกันนะคะ เมื่อท่านประธานเห็นว่าคละกันดีแล้วจะกดออกสัญญาณ เพื่อให้กรรมการออกรางวัลยกคันยกเปิดช่องให้ลูกบอลหมายเลขตกลงในที่รองรับด้านหน้า จากนั้นเจ้าหน้าที่จะนำภาชนะโปร่งใสไปรับลูกบอลหมายเลขจากประธานกรรมการจนครบทั้งหกลูก และท่านประธานกรรมการจะนำลูกบอลไปใส่รวมไว้ในอุปกรณ์ออกรางวัลเปล่า ซึ่งแยกเอาไว้ต่างหาก และเจ้าหน้าที่จะหมุนอุปกรณ์ออกรางวัลเพื่อให้ลูกบอลหมายเลขคละกันค่ะ สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจะเปิดให้ผู้ที่มีสิทธิ์ซื้อจองล่วงหน้าทำการซื้อสลากงวดวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในวันที่ สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก และจองสลากล่วงหน้างวดวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในวันที่ ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยรอบแรกนะคะ ตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบสองนาฬิกา หากจำหน่ายไม่หมดจะเปิดให้ทำรายการในรอบที่สอง ในเวลา สิบห้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตัง ตู้ เอ ที เอ็ม และธนาคารกรุงไทยทุกสาขาที่เปิดทำการทั้งนี้จะต้องนำเงินค่าสลากเข้าบัญชีเงินฝากที่ได้ลงทะเบียนไว้ก่อนวันที่ทำรายการภายในเวลา สิบแปดนาฬิกา โดยผู้ทำรายการสลากจองได้แล้ว ไม่สามารถเข้ามาทำรายการสลากซื้อในงวดเดียวกันได้อีก สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ call center หมายเลข ศูนย์ สอง ห้า สอง แปด เก้า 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 ค่ะ ในลำดับต่อไปนะคะ ท่านประธานกรรมการนะคะ ซึ่งวันนี้ได้รับเกียรติจากผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม นายเกียรติศักดิ์ตรงสิริ จะทำการเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาครั้งละหนึ่งหลัก ว่าจะให้กรรมการออกรางวัลในหลักใด เสี่ยงลูกบอลหมายเลข เรียงลำดับก่อนหลัง และนำลูกบอลหมายเลขที่ได้ไปไว้ในหลักของตนเองค่ะ ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาแล้วนะคะ ได้หมายเลขหนึ่ง กรรมการออกรางวัลประจำหลักแสน ผู้แทนกระทรวงการคลัง คลังจังหวัดมหาสารคาม นางสาวจารุพรตามกลาง จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขเป็นลำดับแรกค่ะ ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักแสนเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอเชิญท่านประธานกรรมการเสี่ยงจับลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่ค่ะ ได้หมายเลขห้ากรรมการออกรางวัลประจำหลักสิบรองผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม นายธัญวัฒน์ ชาญพินิจจะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขเป็นลำดับต่อไปค่ะ ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักสิบนะคะ ขอเชิญท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่ ได้หมายเลขสองกรรมการออกรางวัลประจำหลักหมื่น ผู้แทนสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน ผู้อำนวยการสำนักตรวจเงินแผ่นดินจังหวัดมหาสารคาม นางปราณีช่วยเกิด จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขต่อไปค่ะ ขอเชิญท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่ค่ะ ได้หมายเลขสามกรรมการออกรางวัลประจำหลักพัน ผู้แทนสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดมหาสารคาม พลตำรวจตรีดิเรก จิตอาราม จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขต่อไปค่ะ ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักพันนะคะ ขอเชิญท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่ ได้หมายเลขหกกรรมการออกรางวัลประจำหลักหน่วย ผู้แทนภาคประชาชน ประธานกิตติมศักดิ์หอการค้าจังหวัดมหาสารคาม นายณรงค์เหล่าสุวรรณ จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขต่อไปค่ะ ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักหน่วยนะคะ สำหรับกรรมการท่านสุดท้ายได้แก่กรรมการหมายเลขสี่กรรมการออกรางวัลประจำหลักร้อย รองผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม นายนพสิทธิ์อุดมสุวรรณกุล จะเป็นผู้ยกคันยกเปิดช่องให้ลูกบอลหมายเลขตกลงในที่รองรับเป็นท่านสุดท้ายค่ะ ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักร้อยนะคะ เมื่อกรรมการออกรางวัลทั้งหกท่านเสี่ยงลูกบอลครบแล้ว ต่อไป เจ้าหน้าที่จะเปิดฝาตลับทึบแสงที่บรรจุลูกบอลหมายเลขเอาไว้ภายใน เพื่อแสดงให้ประชาชนผู้เข้าชมการออกรางวัลได้ทราบพร้อมกันทั้งหกหลักค่ะ เนื่องจากเจ้าหน้าที่ประจำหลักที่สามนะคะ หรือว่าเจ้าหน้าที่ประจำหลักพันนะคะ ไม่สามารถเปิดฝาตลับบรรจุลูกบอลหมายเลขได้ ขอเรียนเชิญท่านประธานกรรมการขึ้นพิจารณาค่ะ ในขณะที่ทำการออกรางวัลนะคะ หากปรากฏว่าอุปกรณ์ออกรางวัลชำรุดหรือขัดข้อง หรือเห็นว่าจะใช้ออกรางวัลต่อไปไม่ได้ให้เป็นดุลยพินิจของท่านประธานกรรมการเป็นเด็ดขาดค่ะ ท่านประธานก็ ท่านประธานก็ได้ทำการเปิดฝาตลับให้เจ้าหน้าที่ประจำหลักสามเรียบร้อยแล้วนะคะ ขณะนี้เจ้าหน้าที่พร้อมที่จะแสดงหมายเลขแล้วค่ะ รางวัลที่หนึ่ง งวดวันที่หนึ่งมิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เลขที่ออก หนึ่งสองห้าสองเจ็ดสอง หนึ่งสองห้าสองเจ็ดสอง ฟังอีกครั้งนะคะ รางวัลที่หนึ่ง งวดวันที่หนึ่งมิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เลขที่ออก หนึ่งสองห้าสองเจ็ดสอง โดยที่รางวัลที่หนึ่งมีรางวัลข้างเคียงจำนวนสองรางวัล เลขที่ถูกรางวัลได้แก่หมายเลข หนึ่งสองห้าสองเจ็ดหนึ่ง หนึ่งสองห้าสองเจ็ดหนึ่ง และ หนึ่งสองห้าสองเจ็ดสาม หนึ่งสองห้าสองเจ็ดสาม รางวัล